สวัสดีครับผมมื้อนี้เลิกงานมาแล้วครับนี่ไปเห็น ต้นตะคร้ออยู่ข้างทางเนาะเส้นทางกลับบ้านครับนี่ ก็เลยเห็นตะคร้อมีอยู่ น้อยๆครับมีอยู่พวงหนึ่งสองพวงนี่ครับนี่ ก็เลยเก็บมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็ตอนนี้ก็ตะคร้อก็เริ่มที่วายแล้วเนาะครับก็เลยมีบ่หลายเท่าไร นี่ก็พอได้อยู่ได้กินครับนี่บ่ได้กินนานแล้วครับ จะได้มาทำพริก น้ำปลาหวานกินกับตะคร้อครับนี่หอมแดงครับ หอมแดงก็หั่นซอยพอดีแล้วเนาะนี่เอาหลายๆเลย จะได้หอมๆครับหอมแดงนี่ เข้ากันเข้ากันใส่กับพริกผงครับนี่ พริกป่นพริกผงเนาะ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักพอดีก็พอดีสำนี ชอบจัดจานจัดจานครับ ขยายความแซ่บครับนี่ ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยขยายลิ้นให้แซ่บแซ่บขึ้นมา นี่ครับ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย นะเอาตามชอบนะครับผม อืมสำนีพอดี นี่พระเอกของเรา ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนี่นะครับผม ตามชอบตามมักเนาะ มักจัดก็ใส่หลาย อืม สามช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะไปเลยครับ จัดจานจัดจาน ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย พริกน้ำปลาหวาน กินกะตะคร้อครับ ตะคร้อเปรี้ยวเนาะ ชิมรสชาติดูพอดีหรือยังครับนี่สีสัน จัดจานจัดจ้าน ปรุงเพิ่มพริกบ่พอครับนี่ มักจัดเนาะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย ไปหนึ่งช้อน นะเอาให้นัวๆพอดีพอดีครับนี่ เพราะว่าน้ำปลาแดกนัวๆนี่ก็ เข้าท่าดีอยู่แล้ว แต่ขาดน้ำตาลไปหน่อยนึง อือหือ แจ่มครับแจ่มแซ่บๆพอดีพอดีเลยครับผม อ่าครับผมจะได้มาแกะหน่วยตะคร้อลงไปครับนี่ สีเหลืองกำลังพอดีเลยครับนี่ กำลังเปรี้ยวๆพอดีเลย บ่เปรี้ยวหลายครับเปรี้ยวกำลังพอดีพอดี กินแซ่บๆนัวๆเข้ากันครับนี่ก็น้ำพริกน้ำปลาหวานนี่ครับ นี่มาชิมรสชาติครับนี่ อืม อืม เปรี้ยว เปรี้ยวพอดีครับนี่บ่เปรี้ยวเกินไปนี่ใส่ลงไปเลย น้ำพริกตะคร้อน้ำพริก พริกน้ำปลาหวาน เข้ากันดีขนาดครับนี่ ก็ใส่ปลาร้านัวๆลงไปนะครับ อืม แจ่มๆครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับโอ้ยดูครับผมสีสัน สีตะคร้อนี่ครับ สีเหลืองอร่ามเลยครับนี่ กับพริกน้ำปลาหวาน อืมชิมคำแรกเลยครับนี่ ก็หอมแดงซอยนี่ครับ อืม น้ำลายแตกเลยครับผม อืม แซ่บๆจัดจานจัดจานครับผม เปรี้ยว กำลังพอดี กำลังนัวๆเลย พริกน้ำปลาหวานหอมแดงหั่นซอย ความนัวของน้ำปลาร้านี่ครับโอ้โห อืม ดู จัดจ้านจัดจ้าน แซ่บแซ่บนัวนัว ก่อนอื่นมาเปิดต่อมขยายลิ้นก่อนครับนี่ น้ำสีทอง เย็นเย็นโอ้โห เข้ากันเข้ากันครับนี่ กะ ตะคร้อ น้ำพริกปลาหวาน อืม สุดยอด จัดจ้านมากๆอืมครับ สีสันตะคร้อครับ มามาเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องมากินตะคร้อนำกัน อืมจัดจัดนัวนัว คำใหญ่ๆโตๆเลยตะคร้อเปรี้ยวๆ อืม อืม แจ่มครับ ยอดเลยครับผม เข้ากันดีมากครับ น้ำปลาร้านัวๆนี่ครับก็หอมแดงหั่นซอยนี่ อืม จี๊ดจ๊าด ใหญ่ๆ อือหือ อื้อหือ เปรี้ยวกำลังพอดีเลยครับเนี่ย บ่เปรี้ยวเกินไป ได้รสชาติความนัว อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด แจ่มๆครับ แนวกินตามฤดูกาลเนาะครับผม ตะคร้อครับ แซ่บนัวแซ่บนัว กินแซ่บเข้ากันเข้ากันครับผม ตะคร้อกะน้ำพริก น้ำปลาหวานครับ จัดจัดจวดจวดเลยครับผม